นี่ไงสวยๆเลยครับพี่น้อง ดูนะ ดอกบานๆยังไงสวยๆเลยครับ โอ้ย นี่ อ่า สวยๆครับดอกนี้ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวไก่โคกนรกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมาอีกแล้วครับ เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกมาพี่น้องผมทางบ้านบ่าวไก่ฝนก็ตกมาแน่อยู่ครับเมื่อคืนนี่ก็พอได้ซุ่มได้เย็นนะครับ บ่าวไก่ก็เลยออกมาหาเลาะเบิ่งดอกกระเจียวครับพี่น้อง มาเก็บดอกกระเจียวนำบ่าวไก่ครับไปถ่าติดตามรับชมเบิ่งกับบ่าวไก่ครับว่ามื้อนี้บ่าวไก่สิได้พอสิบดอกบ่พอห้าหกดอกบ่ไปเลาะเบิ่งนำกันครับพี่น้องผม มาหอนี่เจอดอกหนึงครับ นี่ครับพี่น้องผม ดอกกระเจียว งามๆเลยครับ มีอีกดอกหนึงครับเอาละดอกนี้ ดอกกระเจียวขาวครับหอมดีครับพี่น้องผม ไปครับติดตามกันอีก ดอกนี้ก็แบบเทานะครับพี่น้องผมเอาไปดูครับดอกเทาๆนี่นี่ ดึงก็เลยครับ นี่อีกดอกหนึงครับเทาคือกันอยู่ใกล้ๆกันครับผม เคาะดินออกกัน สวยๆงามๆเลยครับดอกใหญ่ๆ หอมๆครับ ดอกนึงครับ ดอกนี้กำลังจะพ่นขึ้นมาครับพี่น้องผม กำลังจะโผล่ นี่ กำลังจะโผล่ขึ้นมาครับดอกนี้ อีกดอกนึงครับกำลังจะบานขึ้นมา กำลังจะโผล่ขึ้นมา นี่โอ้ จุ่มๆเลยครับ กระเจียวขาว อุ้ยตุ่มนี่งามๆเลยครับพี่น้อง งามนะครับตุ่มนี่พูดล่ะ สวยๆครับ ดอกนี้เหี่ยวแล้วครับพี่น้องผม เหี่ยวแล้วครับนี่ เกิดไม่ไปเห็น ดึงเอา ดอกนี้ไงสวยๆเลยครับพี่น้อง ดอกบานๆยังไงสวยๆเลยครับ อุ้ย นี่ นั่น สวยๆครับดอกนี่ ดอกกระเจียว ไปครับ อู้ดอกนี่ก็แบบใหญ่ครับพี่น้องผม แบบใหญ่เลยคือกัน สมบูรณ์ครับ สมบูรณ์เลยดอกนี่คุณอ่ะ อุ้ยอ้วนๆใหญ่ๆเลยครับ ดอกกระเจียวขาวหอมๆครับ โอ้ยหอมหอมหอม นะครับติดตามรับชมกันอีกครับผม เลาะไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่เห็นอยู่นี่อีกดอกนึงครับ นี่ครับ นี่ อุ้ยหม้อนี่ นี่ครับดอกนึง ดอกนี้อยากเถาแน่แล้วครับพี่น้องแต่ว่าก็กินได้ครับ แกะออกเอาไปลวกครับ อีกดอกนึงครับจุ่มๆเลยดอกนี่ ดอกนี้จุ่มๆเลย นี่ครับ เกิดเรียงกันสองดอกนะครับแต่ว่ากระเถาแน่ละพี่น้องผม เถาแล้ว เอาไปลวกครับ หน่อยเกิดอยู่ขางใหม่เพราะเอาตัวนี้ เอาไปลวก หน่อยสามดอกตัวนี้ว่าสองบ่แมน สามครับพี่น้องผมเกิดจุ่มกันอยู่ สองดอกนี้ยังบ่เท่าครับ น่ะ เกิดจุ่มกันอยู่ครับพี่น้อง กำลังโผล่ขึ้นมาครับ ดอกนึงกำลังจะโผล่ครับพี่น้องผม ครับดอกนี้กำลังจะโผล่ สองดอกครับ นี่ดอกนี้น้อยๆกำลังจะโผล่ครับ กำลังอ่อนๆเลย ดอกนึงครับ น่าพอได้กินกับแก้วเลยพี่น้องผมบอกไป นะครับติดตามกันอีกซ้ำถึงโง่ขึ้นเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ ดอกนี้กำลังเกิดกลางโพ้นนะครับพี่น้องผม สับ นี่ นี่ พอได้กินกับแก้วครับ หอมๆ ไปครับ อีกดอกนึงครับ เมื่อคืนฝนก็ตกอยู่ดอกครับพี่น้องแต่ว่าตกบ่แห้งไปเลยส่วนมากมีแต่ลมมาแห้งครับ ลมแห้งแต่ว่าฝนหันบ่หลายพี่น้องผม บ่ไก่ก็ออกมาหาเก็บดอกกระเจียวไปจะกินกับปนกับเจียวครับ หอมๆครับพี่น้องผม งามๆครับ อุ้ยสวยๆงามๆเลยครับดอกนี้สีชมพูเลยครับ อืม นี่ เจ้าน้อยบอกไก่ก็สิอวยออกเมื่อนะครับพี่น้องผมหาเหตุการณ์เหตุงานก่อน พาพี่น้องเลาะเก็บดอกกระเจียวยามมื้อเช้าครับฝนตกมาเก็บดอกกระเจียวครับผม นี่อีกดอกหนึงครับ ดีอยู่นี่ ว้ายหูดังไปนี่ นี่แน่ตาจืด สวยๆอีกแล้วครับ ดอกงามๆเลยครับผม สวยงาม ดอกกระเจียว ปาดดอกนี้แห้งใหญ่ ดอกนี้แบบสมบูรณ์นะครับแบบใหญ่เลย แบบสมบูรณ์ ใหญ่ๆสวยๆครับ หอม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  นี่สองดอกสามดอกครับพี่น้องแต่ว่าดอกไม่ใหญ่ปานใด ครับ ดึงออกเป็นดอกหน่อย นี่ นี่ สามดอกครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ สวยๆอีกแล้วครับ ครับผมเลาะมาโดนเติบแล้วพี่น้องผม ก็ได้หลายอยู่ครับพี่น้องก็พอได้กินกับแก้วผุดมีแต่ดอกงามๆครับ แต่ดอกใหญ่ๆนี่ สีชมพู ดอกหน่อยดอกแน่ ได้หลายอยู่ครับ พี่น้องผม ดอกกระเจียวครับ เจียวขาว หอมคือหวานคือยาตัวครับพี่น้องผม ตัวนี้ว่าวไก่ก็สิให้ ยายไผ่ดอกก็สิลวก กินกับปนกับแก้ว กินข้าวเช้าครับ นี่ ไหนแน่อยู่ครับ ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ บ่าวไก่กับขอบคุญขอบคุณพี่น้องผมไม่ร้ายครับที่ติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นะครับคลิปหน้าบ่าวไก่สิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังไปหาหยังฝากพี่น้องติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจบ่าวไก่น้ำเด้อครับพี่น้องจะท่านฝ่อทีมฝ่อปลาบ่าวไก่ผู้เหล่ๆดำๆเด้อพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขุสุขคนลำลำรวยๆสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคลิปหน้าพอกันไหมครับผม คลิปนี้หาดอกกระเจียว ไปทะลวกจะกินกันครับพี่น้อง